กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางของ งวดก่อนนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ วันนี้แอดมินไปฉีดวัคซีนมานะพี่น้อง อืม ก็เลยปวดแขนข้างหนึ่งนะคะ ปวดแขนข้างขวา หมอก็ไปฉีดข้างขวาให้นะคะ เงือดไหลพี่น้อง รู้ว่าละ ก็ปกติก็จะถามนะคะ แต่รอบนี้ หมอไม่ถามแอดมินเลยนะคะ ก็เลย มาฉีดข้างที่เราถนัดเนาะ เราก็ยกของจับของอะไรอย่างงี้นะคะ ยกไม่ไหวนะ มันปวดนะพี่น้อง มันไม่เหมือนที่เราไปฉีดแบบธรรมดาเนาะ นี่วัคซีนแก้แก้ไข้นะ แก้ไข้แก้หวัดนะ ไม่ใช่วัคซีนโควิดโคโรนานะคะพี่น้อง แนวทางเฉพาะกิจนะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ เข้านะคะ มินให้เด่นศูนย์และเด่นเจ็ดนะคะ เก้าห้านะคะ ก็มานะคะ เก้าห้า ตารางกำลังวันก็เข้านะคะ เข้าสามตัวนะคะ หนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะ เก้าห้า ก็มานะคะ สำหรับตาราง ใครชอบตารางนะคะ พิเศษ หกศูนย์นะคะ มาตัวแปลงร่างให้นะคะ ห้าศูนย์ หลุดนะ ให้เด่นศูนย์เจาะไม่เข้า หนึ่งสาม เข้านะคะ ตัวเน้นตัวชอบนะคะ สามสี่ นะคะ มาอีกแล้วนะคะ มาตัวเก่านะพี่น้อง มาตัวเก่าเมื่อวานนะคะ สามหก นะคะ ก็หลุดไปนะคะ สองหก ก็หลุดสรุปแล้วนะคะ ก็มาสามนอยเนาะ ก็ได้เฮกันนะคะ หลุดแต่ วี ไอ พี นะคะ เข้ากิจพิเศษแล้วก็ปกตินะคะ ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้แนวทางไปแล้วก็แอดมินลืมบอกนะคะ ว่า นอยปกตินะคะ ก็เข้าสามตัวเหมือนกันนะคะ เจ็ดหนึ่งสามนะคะ เจ็ด หนึ่งสามนะคะ เจ็ดหนึ่งศูนย์นะคะ เอ่อ หนึ่งเจ็ดศูนย์ก็มานะคะ เข้าอยู่สองคู่นะ สำหรับตารางของเราก็จะมา หนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะ คู่หนึ่งก็จะเป็น เจ็ดหนึ่งสามนะคะ ตารางของเรานะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี แปด สี่ สาม ห้า หนึ่ง เจ็ดนะคะ แอดมินยังให้เด่นไปที่เจ็ดอยู่นะคะกับสองนะ เด่นเจ็ดกับสองนะคะ ก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดแปดนะคะ สำหรับเด่นสองนะคะก็จะมี สองศูนย์ สองสาม สองห้า สองเก้านะคะ สองเก้าก็อย่าลืมตามสองหกนะคะ อันนี้จับคู่ได้นะคะเจ็ดสองนะพี่น้องถ้าใครชอบนะคะ จับคู่ได้นะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะมี หนึ่งแปด สามห้า สี่แปด แล้วก็จะเป็นเจ็ดสามนะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะมี สองสอง เจ็ดเจ็ด แล้วก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งนะคะหนึ่งหนึ่งนะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะมี หนึ่งแปดนะคะหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด สามห้าห้าสาม สองห้าห้าสองนะคะเหลือคู่หนึ่งนะคะที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า